สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ก็จะเป็นคลิป แนะนำเกี่ยวกับการ ใส่ยางกันกระแทกสำหรับรถโหลดนะครับ สำหรับรถ ของผมก็ โหลด 2 นิ้วนะครับ โหลด 2 นิ้ว ก็เอายางกันกระแทก เพลาคัสซีเดิมออกนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นยางกันกระแทกโหลดนะครับ ทุกคนที่โหลดรถก็คงจะรู้ดีนะครับต้องเอายางกันกระแทกเดิมออกอยู่แล้ว นะครับ เราใส่ยางกันกระแทกสำหรับรถโหลด นะครับ รูปภาพนะครับ สำหรับ รูปแรกก็เป็นยางกันกระแทกที่ติดมากับรถนะครับเดิมๆส่วนรูปถัดไปรูปที่2ที่3ก็เป็น ยางกันกระแทก สำหรับรถโหลดนะครับ ซึ่งเรา หาซื้อได้ทั่วๆไป ในช็อปออนไลน์ก็มีนะครับ ทีนี้ก็ มาดูว่าตำแหน่งติดตั้งมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน ครับก็ ตัวนี้นะครับ เดิม ยางกันกระแทกนะครับที่ติดมากับรถ จะอยู่ ข้างบนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้ นะครับมี น็อตสำหรับใส่นะครับ อยู่ข้างบน ถ้ารถโหลดนะครับ ต้องเอาออกอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ยางกันกระแทกสำหรับรถโหลดนะครับ ก็คือจะตัวนี้นะครับ จะมาใส่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ใช้สแลกรัดไว้นะครับ ใส่ข้างล่างแทนนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางกันกระแทก ครับ ถ้าเราไม่ใส่ครับถ้ารถโหลดแล้ว เราไม่ใส่ จะมีปัญหามากเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราได้บรรทุกเนี่ยนะครับ ตัวคัสซีตัวบนนี้นะครับ จะมากระแทกกับตัว คานนะครับ เพลาล้อตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ การขับขี่เรานะครับ ไม่นุ่มนวลนะครับ บางทีตัวคานเราอาจจะเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยัง ไม่ได้ใส่ครับ สำหรับรถ ที่เราโหลดประมาณ 2-3 นิ้วก็สามารถใส่ได้นะครับ บางคนเขาก็จะเจียตัวนี้ออกเลยนะครับ ตัวที่ใส่ยางกันกระแทกนะครับ เพื่อให้มีระยะ ในการยุบนะครับ สำหรับผมไม่ได้เจียนะครับ เพราะว่าโหลดแค่ 2 นิ้วนะครับของโหลด 2 นิ้วก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้ก็ เอามาแนะนำเพื่อนๆสำหรับ คนที่ยังไม่ได้ ใส่นะครับ ช่วยได้เยอะเลย นะครับสำหรับ วันนี้ก็ มี มาแนะนำเสนอ กับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ รถโดยเฉพาะรถที่โหลดนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วย กดไลค์กดแชร์ ช่วยติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการนำเสนอเรื่อง รถนะครับ การใช้รถ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ